ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 29 กันยายน 2565 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น เราได้ร่วมกันศึกษาในพุทธานุสติในหัวข้อตถาคต เพราะตรัสรู้ชอบยิ่ง ซึ่งธรรมะอันถ่องแท้ตามเป็นจริงเป็นอย่างไร และได้ร่วมกันศึกษาเพิ่มเติมในอาพาธสูตร ซึ่งได้ทรงแสดงถึงหลักการและวิธีการที่จะปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากทุกข์ค่ะ ขณะนี้เราก็ได้ศึกษามาจนถึงเรื่องราวของการปฏิบัติอันเป็นไปในการประพฤติพรหมจรรย์เพื่อให้รู้จักว่าบุญกุศลคืออะไร สวรรค์และนิพพานเกิดที่ไหนอย่างไร มีผู้นำมาให้เราหรือไม่ และควรที่จะเกิดในเวลาใด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ได้ผ่านมาแล้วนะคะว่าบุญกุศลเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เกิดภายในตัวเรานั่นเองนะคะ บุญกุศลจึงเป็นเรื่องที่ปรุงแต่งขึ้นมาได้ โดยอาศัยปรโตโฆสะ คือการฟังพระสัทธรรม และน้อมนำมาโยนิโสมนสิการ หากคิดว่าคนนู้นคนนี้เป็นผู้นำมาให้เรา รวมทั้งพาเรานั้นไปสู่สวรรค์ และไปสู่นิพพานแล้ว บุคคลนั้นเป็นผู้หลง ทั้งหลงโลก หลงทาง หลงในวัฏสงสาร บุคคลเหล่านี้นั้นจะเจริญกุศลได้อย่างไรล่ะคะ เพราะมัวคิดหวังเพลินอยู่กับการที่จะรอรับผลแห่งบุญผลแห่งความสุข หรือมีผู้นำไปสู่สุคติ ทุคติ หรือไปมรรคผลนิพพานค่ะ พระองค์ได้ตรัสว่าแม้จะทำบุญให้ทานสร้างกุศลใดๆ ที่สุดจนออกบวชในพระพุทธศาสนา ก็หาความสุขมิได้ จะได้เสวยแต่ความทุกข์โดยถ่ายเดียวนะคะ นี้คือผู้หลงผิดนั่นเอง และพระองค์ก็ได้ตรัสว่าดูกราอานนท์บุญกับกุศลหากเป็นอันเดียวกัน เมื่อมีบุญก็ชื่อว่ามีความสุข บาปกับทุกข์เป็นอันเดียวกัน เมื่อมีบาปก็ได้ชื่อว่ามีทุกข์ ถ้าไม่รู้จักบาปก็ละบาปไม่ได้ ถ้าไม่รู้จักบุญก็หาบุญไม่ได้ค่ะ แม้การเจริญกุศลต่างๆนะคะ หากไม่เข้าใจในข้อมูลอย่างละเอียด ดังที่กล่าวไปแล้วในเรื่องของการเจริญสมาธิเมื่อวานนี้นั้น ก็จะเห็นได้ชัดว่า เมื่อไม่เข้าใจกระบวนการต่างๆก็มัวแต่คิดว่าต้องอาศัยเวลามากมายอย่างนั้นอย่างนี้จำนวนเวลาเป็นปัจจัยสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่นะคะกุศลจิตทั้งหลายที่ปรุงแต่งด้วยปัญญานั้นล่ะจะเป็นปัจจัยแห่งความพร้อมบริบูรณ์ที่จะเข้าสู่สมาธิที่มีกำลังรวมทั้งบุญบารมีเก่าที่เคยสั่งสมมา จึงจะเป็นปัจจัยให้เข้าสู่ฌานสมาบัติต่างๆได้นี้คือกุศลที่ต้องอาศัยปัญญาอย่างยิ่ง การประพฤติที่เป็นไปในสมถะนั้นก็เป็นการก้าวเข้าไปสู่ทางที่จะก้าวต่อในการเจริญวิปัสสนาค่ะนั้นก็คือความสงบระงับจากนิวรณ์จึงสามารถที่จะใช้ปัญญาในการเพ่งไปสู่นามรูปพร้อมด้วยเหตุปัจจัยได้อย่างชัดเจนซึ่งหากเข้าใจกระบวนการวิธีการขั้นตอนตามลำดับรู้ชัดในลักษณะของกระบวนการเหล่านั้น เอาง่ายๆนะคะการเจริญอานาปานสตินั้นเนี่ย เมื่อดูลมหายใจด้วยสติสัมปชัญญะอย่างต่อเนื่องในลมหายใจเข้าออก นิมิตอันเกิดจากการที่มีสติสัมปชัญญะในการดูลมหายใจนั้นนิมิตอันดับแรกก็คือลมหายใจใช่ไหมคะซึ่งเป็นตัวอารมณ์ส่วนนิมิตที่จะเกิดขึ้น หลังจากสมาธิที่มีกำลังเพิ่มขึ้นมานั้นก็จะมีแสงสว่าง เกิดขึ้นบริเวณต่างๆนะคะ ที่บริเวณใบหน้าตรงนู้นตรงนี้เนื่องจากสมาธิยังไม่มีกำลังมากพอ เหล่านี้ถ้าเราไม่เข้าใจว่าเป็นส่วนหนึ่งของการที่มีสมาธิแล้วเราไปรังเกียจหงุดหงิดรำคาญนะคะเพราะไม่เข้าใจกระบวนการของธรรมะที่ปรากฏเกิดขึ้นอันมีนิมิตหลากหลายจากการที่ยังไม่มีสมาธิที่ตั้งมั่นที่จะเข้าถึงอุปจาระและอัปปนา ค่ะนี้คือสิ่งที่บุคคลผู้มีการศึกษาในพระธรรมคำสอนมาอย่างดีเท่านั้นที่จะมีโอกาสเข้าไปรู้ความจริงเหล่านี้ได้ พระธรรมของพระศาสดานั้นจึงเป็นเรื่องที่เรานั้นต้องใส่ใจนะคะในข้อมูลก่อนที่จะเข้าสู่การปฏิบัติหรือเราต้องมีกัลยาณมิตรที่คิดว่าจะเกื้อกูลต่อเราได้จากการที่ท่านเหล่านั้นได้ผ่านการปฏิบัติมาแล้วและมีความเข้าใจในข้อปฏิบัตินั้นๆค่ะ พระองค์ก็ได้ตรัสต่อว่าดูกระอานนท์บุคคลจำพวกที่ไม่รู้จักบุญคือความสุขเมื่อทำบุญแล้วปรารถนาเอาความสุขน่าสมเพชเวทนานักหนาตัวทำบุญก็ได้บุญในทันใดนั้นเองมิใช่ว่าเมื่อทำแล้วนานๆจึงจักได้ทำเวลาใดก็ได้เวลานั้นแต่ตัวไม่รู้นั่งทับนอนทับบุญอยู่เปล่าๆตัวก็ไม่ได้รับบุญคือความสุขเพราะตัวไม่รู้จึงว่าเสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา เราเป็นอย่างที่พระองค์ตรัสหรือเปล่าคะ นะคะเรามัวแต่ไปหวังบุญหวังกุศลจากที่ไหนพระองค์ตรัสไว้ชัดเจนมากนะคะว่าบุญคือความสุข กุศลทุกประเภท เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดสุขทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นความสุขที่เกิดขึ้นนั้นล่ะคือบุญ เราจะมัวนั่งรอว่าเราจะได้รับบุญเมื่อนั้นเมื่อนี้ซึ่งหากไม่ศึกษาตรงนี้ให้ชัดเจนนะคะ เราก็มักจะรอว่าเมื่อไหร่เราจะได้ผลแห่งบุญที่ได้ทำไป เช่นบางท่านนั้นทำบุญหยอดตู้20 บาทแล้วก็อธิษฐานขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง อย่างนี้บุญที่เกิดขึ้นขณะที่หยอดตู้นั้น เป็นสุขที่ได้หยอดตู้เพื่อบริจาคเป็นไปเพื่อปัจจัยสี่แก่ภิกษุสงฆ์ในวัดนั้น เป็นบุญใหญ่ที่ได้ถวายไว้ในพระรัตนตรัยแต่เมื่อไม่เข้าใจความจริงตรงนี้ขณะที่ทำกุศลนั้นจึงไม่ได้ประสบสุขเพราะมัวมุ่งหวังว่าเราจะต้องถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรออีก16 วันถึงจะได้รับความสุข นี้ไงคะว่าพระองค์จึงได้ตรัสว่า น่าสมเพชเวทนานักหนาตัวทำบุญก็ได้บุญในทันใดนั้นเองมิใช่ว่าเมื่อทำแล้วนานๆจึงจักได้นะคะซึ่งในปัจจุบันนี้ส่วนหนึ่งก็จะมีความคิดอย่างนี้ดังที่กล่าวแล้วรอบุญวันที่1รอบุญวันที่16เหล่านี้เป็นต้นซึ่งมันไม่ใช่เลยค่ะสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องของกุศลวิบากที่ทำไว้ทั้งในอดีตหรือในปัจจุบันซึ่งเสริมกันอย่างเหมาะสมจึงจะได้เหตุแห่ง วิบากที่เป็นลาภก้อนใหญ่หรือก้อนน้อยแล้วแต่บุคคลค่ะ บุญที่เกิดขึ้นในพระศาสนานี้จึงเกิดขึ้นทันทีเมื่อคิดจะทำนะคะเช่นก่อนทำก็มีความสุขคิดถึงหลักการวิธีการว่าเราจะทำอะไรบ้างอย่างไรด้วยความเอิบอิ่มและเมื่อลงมือทำทันทีนั้นก็มีความสุขอีกนะคะเอามาคิดทีหลังก็มีความสุข การคิดภายหลังเป็นบุญที่เป็นบุญใหม่นะคะที่เกิดขึ้นจากการที่มีความเข้าใจในกระบวนการทำบุญว่าบุญที่ทำไปแล้วนั้นเมื่อน้อมนำมาคิดภายหลังก็เป็นบุญใหม่ที่เราเรียกว่าอัปปราเจตนาหรือถ้ายาวนานเป็นหลายเดือนเป็นปีระลึกขึ้นมาได้ด้วยความแช่มชื่นเบิกบานในกุศลนั้น เป็นอัปปราปราเจตนาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นในพระธรรมคำสอนนั้นจึงเป็นเรื่องที่เราศึกษาแล้วก็จะมีแต่ประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานจริงๆนะคะก็อย่าท้อใจในการศึกษาพระสัทธรรมและหมั่นฟังเพื่อให้ได้ประโยชน์ในการนำไปใช้ค่ะเพราะชีวิตของเรานั้นสั้นนักเวลาที่เหลืออยู่น้อยกว่าเวลาที่ผ่านมาค่ะพระพุทธเจ้าตรัสเทศนาแก่ข้าอานนท์ด้วยประการดังนี้ข้าแต่พระมหากัสสปะผู้มีอายุพระพุทธเจ้าตรัสเทศนาต่อไปอีกว่าอานันทะดูกระอานนท์บุคคลที่เข้าใจว่าทำบุญไว้มากๆแล้วจะรู้แลไม่รู้ก็ไม่เป็นไร บุญหากจักพาไปให้ได้รับความสุขเองเช่นนี้ชื่อว่าเป็นคนหลงโดยแท้เพราะเหตุไรบุญจึงจักพาตัวไปให้ได้รับความสุขเพราะบุญกับสุขเป็นอันเดียวกันเมื่อไม่รู้สุขก็คือไม่รู้บุญเมื่อเรารู้สุขเห็นสุขก็คือเรารู้บุญเห็นบุญนั้นเองจะให้ใครพาไป หาใครที่ไหน ขณะที่เราร่วมกันเจริญกุศลในขณะนี้ซึ่งเป็นภาวนามยปัญญาใช่ไหมคะก็คือการศึกษาธรรมฟังธรรมและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนโดยตั้งใจว่าจะจดจำพระธรรมเหล่านี้เพื่อน้อมไปประพฤติปฏิบัติตามซึ่งพระองค์ก็ตรัสไว้เลยว่าเมื่อทำบุญนั้นก็คือขณะนี้เป็นบุญใช่ไหมคะที่เราได้มีโอกาสฟังพระสัทธรรมอันประเสริฐเราก็ต้องมีจิตแช่มชื่นเบิกบานมีความสุขและเราก็กล่าวกันอยู่บ่อยๆว่า ปราโมทย์ปีติเป็นเหตุใกล้ของพระนิพพาน ผู้ใดที่มีปราโมทย์ปีติเกิดขึ้นบ่อยๆ ผู้นั้นย่อมอยู่ใกล้พระนิพพาน ซึ่งเป็นพระธรรมคำสอน หรือถ้าจะไล่ตามสเต็ปไปก็จะได้ว่าบุคคลใดที่มีกุศลจะเป็นไปในศีลกุศล หรือกุศลเหล่าอื่นที่เจริญอยู่นั้น เป็นปัจจัยให้ปราโมทย์เกิด ปราโมทย์ย่อมเป็นปัจจัยให้ปีติเกิด ปีติย่อมเป็นปัจจัยให้ปัสสัทธิเกิด ปัสสัทธิย่อมเป็นปัจจัยให้สุขเกิด สุขย่อมเป็นปัจจัยให้สมาธิเกิด สมาธิย่อมเป็นปัจจัยให้ยถาภูตญาณทัศนะเกิด นั่นก็คือการเจริญวิปัสสนา ย่อมเป็นปัจจัยต่อนิพพิทา นิพพิทานั้นก็คือวิปัสสนาที่มีกำลังกล้า4ประการด้วยกัน คือพยายาน อาทีนวายาน นิพพิทายาน มุญจิตุกัมมยตายาน นิพพิทานั้นย่อมเป็นปัจจัยแก่วิราคะ การคลายกำหนัด นั้นก็คือเป็นปัจจัยแก่มรรค วิราคะนั้นเป็นปัจจัยแก่วิมุตติการหลุดพ้น วิมุตตินั้นย่อมเป็นปัจจัยแก่วิมุตติญาณทัศนะ ซึ่งนั้นก็คือผลและปัจจเวกขณะ ที่สุดของการถึงที่สุดแห่งทุกข์คืออนุปาทาปรินิพพาน เราก็จะเห็นได้ว่าปราโมทย์สามารถเกิดได้จากกุศลหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปในทาน ในศีล ในการเจริญภาวนา ที่อาจจะเกิดจากการฟังธรรม การปฏิบัติธรรม สิ่งเหล่านี้ละค่ะ จึงต้องปรุงแต่งให้เกิดขึ้น นั้นก็คือการปรุงกุศลที่ให้มีปราโมทย์ปีติเกิดขึ้นบ่อยๆนั่นเอง ซึ่งพระองค์ก็ตรัสไว้ชัดเจนนั้นเองว่า บุญจักพาตัวไปให้ได้รับความสุข เพราะบุญกับสุขเป็นอันเดียวกัน เมื่อไม่รู้สุขก็คือไม่รู้บุญ เมื่อเรารู้สุขเห็นสุขก็คือเรารู้บุญเห็นบุญนั่นเอง จะให้ใครพาไปหาใครที่ไหน เราต้องระมัดระวังในเรื่องเหล่านี้นะคะ ว่าเมื่อทำกุศลหรือทำบุญนั้นเป็นโลกียกุศลก็จริง แต่นั้นต้องประกอบด้วยความสุขค่ะ สุขที่เป็นสุขโสมนัส หรือสุขที่เป็นอุเบกขานะคะ ก็แล้วแต่ แต่แน่นอนต้องได้ประสบสุขจากการเจริญบุญหรือกุศลนั่นเอง จะไปสวรรค์นิพพานต้องไปด้วยตนเอง จะพาเอาคนอื่นไปด้วยไม่ได้ ดูกระอานนท์สุขทุกข์นี้ใครจะช่วยใครไม่ได้ ใครจะพาใครไปนรก แลสวรรค์ แลพระนิพพานนั้นไม่ได้ จะไปนรก หรือจะไปสวรรค์ แลพระนิพพาน ต้องไปด้วยตนเอง จะพาเอาคนอื่นไปด้วยไม่ได้เป็นอันขาด ก็แลผู้ใดอยากพ้นนรกสุขในเมืองผี ก็จงทำตนให้พ้นจากนรกดิบในเมืองคนเรานี้เสียก่อน จึงจะพ้นจากนรกสุขในเมืองผีได้ การมีสัมมาทิฏฐิย่อมรู้ว่าการเจริญบุญนั้น มีสองประการอันเป็นไปในโลกิยกุศล ซึ่งเป็นเหตุในการไปสู่ความสุขที่เป็นในมนุษย์หรือในเทวโลกเป็นต้น ส่วนในโลกุตตรกุศลนั้นย่อมไปสู่มรรคผลนิพพาน ในขณะที่เจริญบุญนั้นจึงเป็นการห้ามบาปไม่ให้เกิดขึ้น ก็เป็นการพ้นจากนรกดิบในเมืองมนุษย์ เห็นไหมคะว่าไม่มีใครพาไปสวรรค์ ไม่มีใครพาไปนรกในเมืองมนุษย์นะคะ แต่อำนาจของบุญและบาปนั่นเอง บุญนำมาซึ่งความสุข อกุศลคือบาปนำมาซึ่งความทุกข์ จึงทำให้เข้าถึงนรกดิบในเมืองมนุษย์ ไม่ต้องรอให้ถึงนรกสุขในเมืองผีนะคะ ก็จะได้รู้เห็นในเมืองมนุษย์นี้ก่อน ความทุกข์ความเร่าร้อนอันใด ถือว่านั้นคือนรกดิบในเมืองมนุษย์นั่นเองค่ะ ถ้าอยากได้ความสุขในภายหน้า ก็จงทำตนให้ได้ถึงสวรรค์ดิบในเมืองคนเรานี้เสียก่อน ถ้าไม่ได้สวรรค์ดิบในเมืองคนนี้ แม้เมื่อตายไปแล้วก็ไม่อาจได้สวรรค์สุขเลย เมื่อเราทำกุศลก็ต้องรู้ว่าความสุขที่ปรากฏเกิดขึ้นทางใจ นั้นคือสวรรค์ดิบที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ไม่มีใครพาเราไปสู่สวรรค์ อำนาจบุญนั้นล่ะจะเป็นผู้พาเราไปสู่สวรรค์ และที่สุดเมื่อตายไปแล้วก็จะได้ไปสวรรค์สุขเลย นี้คือคำสอนที่พระองค์ตรัสนะคะ ในเรื่องของสวรรค์ดิบและสวรรค์สุข ซึ่งเป็นเรื่องของโลกิยกุศลอยู่นะคะ ถ้าไม่ได้สวรรค์ดิบไว้ก่อนแล้วตายไปก็มีนรกเป็นที่อยู่โดยแท้แม้ความสุขในสวรรค์ก็ยังไม่ปราศจากทุกข์มิใช่ว่าจะมีทุกข์แต่สวรรค์ดิบในเมืองคนเรานี้เท่านั้นก็หาไม่ได้ถึงสวรรค์สุขในชั้นฟ้าชั้นใดๆก็ดีสุขกับทุกข์ก็มีอยู่เสมอกันเป็นความสุขที่ไม่ปราศจากทุกข์ ไม่เหมือนพระนิพพานซึ่งเป็นเอกันตะบรมสุขมีแต่สุขโดยส่วนเดียวไม่ได้เจือปนด้วยทุกข์เลย ฟังแล้วคงอยากไปพระนิพพานแล้วใช่ไหมคะเพราะไม่เจือด้วยทุกข์เลยแต่แม้สวรรค์ก็ยังเจือด้วยทุกข์ ทุกข์อันเกิดจากต้องกินแม้การกินอาหารที่เป็นสุทธาโภชหรืออาหารรสเลิศในสวรรค์นั้นก็ยังต้องกินนะคะเพราะหากไม่กินอาหารเหล่านั้นก็เสียชีวิตแล้วเป็นอย่างไรล่ะคะหากไม่ได้เจริญกุศลใดๆเลยไปเสวยสุขอยู่เพียงอย่างเดียวเพราะในสวรรค์นั้นเขามีทุกอย่างกันพร้อมพรั่งไม่เหมือนในโลกมนุษย์นะคะเราได้เจริญกุศลทั้งทานกุศลศีลกุศลและภาวนากุศล ความแปรปรวนของความเป็นมนุษย์นั้นให้เห็นชัดเจนใช่ไหมคะมีความเจ็บความแก่ความตายการแสวงหาอาหารซึ่งเป็นทุกข์ใหญ่ในสังสารวัฏนั้นเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดในโลกมนุษย์ค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ